เลิฟยูคู่จิ้น มีคลิปใหม่มานำเสนอ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
You, thank you. 어, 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 잠깐만, before, before. 아. 너무 not go. <coughs> ทุกคน Charlie now I'm Charlie now work not finish. I'm I'm only wait. I'm only wait ทุกคน <coughs> Charlie.
Yeah.
You work when finish.
อืม
When finish.
With you เนี่ย
But I'm now you talk.
อืม
I'm finish.
อืมโอเค
You now you now work.
No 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 no.
Yes, I don't know. I I think Charlie Charlie uh before we say I'm wait. I think
อืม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 
<laughs> bye. <laughs> I don't know. I don't know. จริงๆ you จริงๆ together go?
Yeah.
จริง
จริงๆ
จริงๆตำยังไรทุกคน
ทำอย่างไรทำอย่างไร
ตำยังไร
โอเคเก็บกิมจิกันโอเคเดี๋ยวจะได้บอกพี่เบลเวทเวท
เป๊ะเป๊ะ
ฮะ
เป๊ะ
โกเทลพี่เบล
People
yeah
me
no no มีมีมี
เอ๊ะ
เดี๋ยวโทรบอก
ไม่เข้าใจ มี
ลาลา
잠깐만 잠깐만 잠깐 만
จริงๆวันวันนี้มีอีกหลาย
잠 깐만 잠깐만 many ทุกคน
หลาย กะละมัง
many many ทุกคนสู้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 
กะละมัง
<clears throat> You don't know you
ไม่ถ้าไปเดี๋ยวไปก็
you don't know ทุกคน and me secret talk. You don't know.
อ่าก็เดี๋ยวกลับไปก็เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อเผื่อเผื่อเผื่อไลฟ์เล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนยังยังไม่ชัวร์นะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาปิดไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวไปบอกพี่เบลก่อนเดี๋ยววันนี้ไปส่งเองนะแล้วก็ bye bye ทีมงานก่อนนะ
We
อืม
together we three chicken.
ไปไป we go อ้าวอ้าวกิมจิไปตอนนั้นเมื่อไหร่อ่ะ ไวไวกิมจิกระเด็นไปตรงนั้นอ่ะอ่ะไวกิมจิกระเด็นไปตรงนั้น
Charlie we 에? Charlie we now go?
Yes.
จริงๆ
Yeah.
그럼ทุกคนทุกคน Okay. I think I I don't come back. ทุกคน don't wait. I'm today Charlie and eat uh three chicken. <laughs> ทุกคน don't wait. Okay? See you tomorrow. สู้ๆ Charlie. I'm today thirty minute shower.
น่ารักน่ารักน่ารัก
You why? You you why?
เอาไปส่งก็ไม่ผิดดิไปส่งแล้วก็เดี๋ยวดูว่านั่งลงนั่งเล่นต่ออะไรหรือเปล่าไอเป็นคนพูดจริงอยู่แล้วแล้ววันนี้เราจะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งที่มันโอ้ยมองอะไรตากูได้
Thank you. Okay. <coughs> But why why?
โคตรชั่วเลยแม่งเอ้ยอะไรวะมันลืมไปแล้วว่าคนดูอยู่ โอ้โหโคตรชั่วเลยเฮ้ย
Why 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 what talk?
คือน้ำลายกัน
Eh?
No
Oh.
today you see my face อันตรายวะ
You?
อืม
No, no.
นิ่งๆเลยมันมี
You everyday cute.
มันมีมันมีหลายเรื่องคิดนะฮะแล้วว่าก็อยากอธิบายให้เพื่อนเข้าใจอะไรเงี้ย
No dangerous, Charlie. No dangerous, Charlie. ทุกคน I know จริงๆ I want Charlie dangerous. I'm today thirty minute shower and secret oil you you die.
<laughs>
You die เข้าใจ
No.
You im leo die. <laughs> Three chicken. <laughs> สู้ๆทุกคน Okay, we go now. Past. I want past. Charlie, I want จริงๆ chicken. I want จริงๆ chicken, Charlie. I'm no funny.
อืม ไปมีโก
Okay.
พาแทงมือโอ้ยอย่าจับ
인사.
มือดิวันไหว
아, 오케 이.
โอ้ไม่เป็นไรนะครับ
Oh, sorry.
มา
아, 의자 very high. High, high seat.
มา
We, we don't go?
<laughs> We go we go
Why we again, again sit?
No I uh talk with my friend มันผมไม่อันตรายเลยเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปส่งครับแล้วก็คือจริงๆวันนี้ก็คือจริงๆอยากคุยกับเพื่อนๆอีกอีกอีกมากมายนะจริงๆยังอยากแบบว่าคุยอีกหลายๆเรื่องเนี้ยเนาะเดี๋ยวก็พยายามจะคุยคุยแล้วก็ปรับหลายๆอย่างนะน่ารักขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ด้วยกันอืมชาลีเนี่ยเวลานิ่งๆเนี่ยมันดูอันตรายเหมือนกันนะเวลามันนิ่งๆนี่คือแบบเดาเดาทางไม่ออกเวลามันนิ่งๆเนี่ยมันดูอันตรายอยู่เหมือนกันนะ อันตรายกี่โมงอ่ะนี่กี่โมงอ่ะ ก็อีก ไม่กี่ชั่วโมงหรอก เวลามันนิ่ง เฮ้ย แอมอันตราย
Bye bye.
แม่งเอ้ย
อ่ะจริงๆ now
เด็กมาขัดจังหวะอีกแล้วกูกำลังจะเท่เลย กำลังจะเท่เลย ไม่คุณรู้หมดว่าแถวนี้ไม่ได้ดูอันตรายนะครับมีเด็กๆที่ต้องไปดูแลเต็มไปหมดเลย
What about dog?
I say I I want อันตราย but um I have um baby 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 wet ชาลีเล่นนู่นเล่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับผม
You want baby?
เออเด็กๆอ่ะ kiss kiss wet ชาลีพาเล่นแทมโพลีนพาเล่นบ้านเด็กอยู่โอ้ I อุตส่าห์ acting I'm อันตราย
จริงๆชาลี
ฮ่าย
ชาลี
อันตรายวันไหนก็ได้
I'm here.
ไม่ต้องรีบร้อน ไป
ชาลี
ไป go ไปดูไม้ไม้หลานกันเนฟเนฟเฟลเนฟเฟล จอ go go
Let's go, let's go together.
ขอบคุณทุก คนจริงๆนะครับวันนี้ที่อยู่กับผมนะครับแล้วก็น่ารักน่ารักทุกคนน่ารักมากๆเนาะช่วยกันไอ้ดูหลายๆอย่างเป็นกำลังใจกันให้เดี๋ยวก็ผมก็ต้องยังไงก็ผมเป็นพวกปล่อยผ่านไม่ได้แล้วก็ต้องคุยกันอีกหลายๆเรื่องนะปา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 วันนี้ไปอันตรายก่อนเท่าที่มันอันตรายได้นะครับผมก็จะพยายามอันตรายให้สุดๆนะครับจะพยายามเป็นเป็นคนอันตรายแล้วก็
Let's go.
เออเป็นคนอันตรายให้ได้ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเดี๋ยวอันตรายขนาดไหนแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าว่าอันตรายว่าชาลีอันตรายขนาดไหนนะครับเจอกันเพื่อนๆ
Thank you everyone. Thank you ทุกคน Thank you my M V P all ทุกคน
ขอบคุณขอบคุณ อ่า
Thank you so much. Thank you ทุกคน
อืม
Don't wait.
อื
Bye bye.
ม ไม่ต้องรอ มันถึงเวลาแล้ว ที่คนอันตราย จะต้องโชว์ฝีมือสักหน่อย บ๊ายบาย
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ